วันนี้ผมมาลงคลิปเกม Fortnite หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรทำไมกระตุกกระตุก นั่นนี่ สร้างขึ้นไม่ได้หรอวะ มีแต่คนไปอยู่บนนู้นวะ เดี๋ยวไอ้นั่นมันคนที่กู เฮ้ยทำมาเหอะ เฮ้ย โห มึงอ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
ช่วยพี่หาดิมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะตะกี้มีไหมนั่นไง
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
รู้แล้วตรงนั้นไงที่มีหลุมของแมวอ่ะ
เออใช่ เป็นหลุมนี่หว่า
เป็นอันนี้แหละ
มีกี่หลุมวะ หนึ่ง สอง สาม มีกี่หลุมอะเห็นแค่สามหลุมเองอะ
สามหลุม
อีกหลุมนึงอยู่ไหน
มีห้าหลุมไม่ใช่เหรอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นไงห้า เห็นละ เห็นละ เห็นปะ เฮ้
อะไรข้างในอ่ะ
ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เกิดอะไร เกิดการระเบิด
โอ้
การเกิดซีซั่นนี่ไงในหลุมของแมวอ่ะใช่เลย
เอ้า
เฮ้ยนี่มันหลุมแมววะ
เดี๋ยวนี้ตรงนี้มันตรง
ของมีดะอันเนี้ยของมีดะ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนขึ้นได้ไงอ่ะ
เอ้ย อยากขึ้นบ้าง <laughs>
อ้าวมีคนอยู่ด้านล่างด้วย เป็นไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ พออยู่สูงตรงเนี้ย ได้แค่หัน ให้กูขยับได้แล้ว เฮ้ย ทำไมกูมีพลังวิเศษอ่ะ เนี่ย คนอื่นไม่มี แต่กูกลับมี
ว้ายบินได้
โอ้โห
มันคือมีดะ
ก็เลยบินได้ แต่คนอื่นกูไม่เห็นจะมีใครบินได้เลยนะ
เขาไม่ใช่มีดะไง
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้า ทำไมอยู่ดีๆทุกคนกระโดดสูงวะ เอ้ย ดูดิดู เดี๋ยว อ๋อ มิดาพยายามต้านหลุน เนี่ย ต้านอันนี้ ของเรามันเล่นแล้วแบบมันมีหลุมตลอดใช่ไหม แต่มิดาพยายามอันนี้เว้ย ไม่ให้มีหลุม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ให้มีอันนั้นอะ เฮ้ย
วีระเบิดแต่ซีซั่น
เฮ้ย
บอกเขาปิด
what เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
คนละเกมแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกมอะไรวะ
เดี๋ยว ใครอะมิดา มิดาแน่เลย ผมเหลือง มิดาชัวร์
มีดาบผมดำ
เมื่อก่อนไง แต่ไม่รู้มันใครวะ ฮันนะ เอ้า มีกูกับมันแค่บินมีกูกับมันแค่นั้นเอ้า
ทุกคนบินได้หมด
เต้นผิดท่าเต้นผิดท่า
งองอเป็นยังมีคนนั่งด้วยงอ
มันคิดว่ากูเป็นคนดังมั้งดูดิแม่งนั่งตามกูหมดเลยอ่ะ เอ้า
ไม่ ทำไมไม่มีใครมีสีม่วงเลยวะ ทำไมมีแค่มึงอ่ะ
เออทำไมมีแค่กูวะที่มีสีม่วง หรือว่ามิดาจะยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยวะกูเลยมีสีม่วงแค่คนเดียว หรือเปล่าน้องพี่ว่าน่าจะใช่
อาจจะเป็นแบบตัวตรง ตัวตรงกลางก็แต่เขียวตรงนี้ไม่ใช่ จริงไหม
เอาเฮ้ยเอาเอาแป๊บนึงนะ เอ้ามันใหญ่ขึ้นนี่ใช่ไหม
ไม่มันเล็กลงนะเล็กลง
เฮ้ย
ไม่ไปไหนเลย
ต้านลุมอีกรอบเอาเดี๋ยวมันอันเดิมไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พยายามพยายามมานานมันถึงเวลา ในสิ่งที่กูต้องการโชคชะตาไปเลยไปใกล้ๆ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  เยสมิดา
อ๋อที่มีวงก็เพราะว่า กำลังต่อต้าน เนาะ อาจจะเป็นได้ทำไมมึงมีพลังคนเดียวเอาพลังหาย
เอ้าทำไมมีแค่กูคนเดียวที่กระโดด เอ้ากลับเข้าไปในหลุมฝาปิดไหม
ไม่ปิด ไม่ปิดว่ะ
ไม่ปิด ยังเปิด
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวภาพสวยขึ้นเปล่า
ก็สวยขึ้นนิดหนึ่ง อ้าวเฮ้ย ไหนมีอะไรตกลงมาด้วยด้านบนน่ะดูดีๆยังมีสีดำๆน่ะนั่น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 
อุ้ย เฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ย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 น่ากลัวน่ากลัว เอ้าพากูไปไหนกะ
Uh, no, non c'è niente di stabile qui. Siamo a...
อ๋ออันนี้คุย กับโทรศัพท์
Janice, Janice, eh, imposta l'attivatore di risonanza sette punto due ora, per favore.
อยู่ อื มนอนอน นอนแช่
Sì, proprio ora.
ไหนบาเบ้เนี่ย
เนี่ยมิด้ามือ
เฮ้ยมี ดา
Aspetta, un momento, un momento. Non è solo una tempesta. Di questo cosa significa?
บอกแล้วมันคือมีดาไอตัวผมเหลืองเนี่ยคือมีดา
Deve esserci una correlazione con il
แต่ตอนนี้มีดาเปลี่ยนเป็นผมดำแล้วเพราะว่าเนื่องจากมันอันนี้ไง
Non avremmo mai potuto prevedere una reazione simile.
มิดาเคยเป็นพนักงานบริษัท แล้วมิดาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังพี่พอเข้าใจอยู่มิดาเคยเป็นพนักงานโทรศัพท์แล้วคนที่โทรศัพท์มาเขาต้องการให้มิดามากอบกู้ที่เกาะนี้มิดาเลยมา
มิดาก็เลยเป็นหัวหน้า
ใช่มิดาก็เลยเป็นหัวหน้าแล้วมิดาก็เลยเรียกทีมของมิดามาก็คือแมวเหมียว แล้วก็ ตัวอะไรต่างๆอ่ะ
เขาให้ขึ้นไป
เย็ด
ไปด้วยแฮะ
ขุดไว้ก่อน
อ้าวนี่มันหลุมตรงกลาง บ้านมีดะนี่หว่า
เฮ้ย เอาไปไหนกะ
E ha funzionato. Uh, quanto pensi che reggerà?
เขาบอกว่าใช้งานได้ผลไหม
Bene, sì, qui la situazione inizia a stabilizzarsi.
เออดีครับดี ดีแต่ว่า
Sembra che nulla...
ก็อืม คือแบบว่า ทำไมมันต้องพูดแบบนั้นวะ
Aspetta, aspetta, aspetta.
แป๊บหนึ่ง
Riesci,
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
riesci a sentire?
เฮ้ยเดี๋ยว
Riesci a sentire?
ใครวะ
ไม่รู้อะ ไอที่เวลยี่สิบแกได้
ไม่เห็นมันเป็นใส่ชุดสูทนะ
อืม แล้วก็หัวล้าน
ใช่เหรอไม่ใช่ผมเอ้า
อ๋ออะไรเกิดอะไรขึ้น
อย่าบอกมีดะได้รอดกลับอะ เฮ้ย ไมเคิล
เกิดอะไรขึ้น
เห็นอะไรเป็นน้ำน้ำไหม
เออว่ะ
เฮ้ยทุกคน
สึนามิ
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า อ๋อ มาถึงน้ำท่วมเหรอ
น้ำทำไมสูงจัง
ไปรู้ดิ
อ้าวแล้วทำไมที่เล็กขึ้นแท้
เอ้า เอ้า what
แสงสิ
what
วัดเราไม่ได้อยู่ในน้ำนะ
เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เอ้าทำไมน้ำ
หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้อัพแบ็กแมนแต่เขาอาจจะอัพจระเข้มาไม่ใช่เอาอัพฉลามมา
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวพี่ว่าพี่รีบขึ้นที่สูงก่อน โอ้โหมึงขยันกันสร้างชิบ
เฮ้ยอย่าใช้ไม้หมดดิ ก็อันนี้หรอก ไม่อยากลง
เป็นหลุมเลยว่ะ
อันนี้มันตรงกลางอ่ะ
Fai la tua scelta.
What's that? อะไร What? เรื่องใหม่หมด
แอะไอ้นี่แหละคือเพื่อนพี่เอง
ขุดได้ด้วย ฮะขุดได้ด้วยเหรอ ขุดได้ด้วยเหรอ มันขุดได้ด้วย
พี่มาตามคนนี้เว้ย เราจะไปกันเพื่อนพี่ไอ้นี่คือเพื่อนพี่เอง คือมันรู้จักพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่เล่นเลมูโช
รู้ได้ไง
กูจำชื่อมันได้
ชื่ออะไร
ชื่อมันอะไรสักอย่างอะ
ฮะจำไม่ได้
แต่ ที่รู้ๆอ่ะ กูมันต้องเป็นเพื่อนกูแหละเพราะดูดิมันรู้ทุกอย่างเลยอะเวลากูต้องการอะไร เฮ้ย what
ไปไม่ได้
หนึ่งสองสามอึ๊บ ปุ๊บ อึ๊บเฮ้ยเย็ดเฮ้ยมีการว่ายน้ำพื้นขึ้นได้ด้วย โอ้ยเลือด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 
เป็นเรื่องเดียว
ยิงทะลุ
เฮ้ยมีแต่คนอยู่ในนั้นวะ
มันยิงทะลุเลยนี่หว่า
น่ามีแต่คนอยู่ในนั้นเลย น่ามีปลาด้วยเขาปลาเข้ามา
เออแต่ที่รู้ๆเราสามารถว่ายน้ำได้ด้วยเนาะ
แต่เขาก็เอาปลาเข้ามาด้วยฮะ
เอ้ยกูอยากรู้ถ้าเกิดเราขึ้นไปที่สูงสุดอะมันจะได้ปะวะ มันไม่มีที่เด้งอะถ้าเกิดมีที่เด้งอะกูก็จะขึ้นไปตรงนู้นอะ
น่ะเขาเอาปลาฉลามเข้ามาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเราก็สร้างได้นี่หว่านั่นอะมีคนกำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเพื่อนเราอาจจะมี
เฮ้ยเราจะขึ้นไปอยู่ที่สูงดิ
พี่มีแค่สามสิบอันวะจะพอไหมนั่นแหละประเด็น
เราขึ้นไปด้านบน ไม้หมดไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มีคนสร้างเข้าไปเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ที่กู กำลังโดนยึด
เราที่ไปทุกวันทุกปีทุกชาติ
No! ไม่มึงฆ่าทำไม เฮ้ยมันเพื่อนเรานะเว้ยมันเพื่อนเราไม่ใช่
เอ้ามันตายเกิดไม่ใช่เอ้า
เออกูก็รู้ว่ามันตายเกิดแต่กูไม่รู้ไงว่าเพื่อนเราอยู่ไหน ไหนวะ ตัวเหี้ยอะไรตกใจหมด เพื่อนน่าจะอยู่ไอ้ตรงสีแดงๆนั้นคืออะไรอ่ะคือคนที่เราเพิ่งเจอ
ไม่ด่าหรอก
ไม่รู้ดิมันเป็นสีแดงๆอ่ะ แปลกๆ
ให้เราไปฆ่ามีด่าใคร
ใครวะ สงสัย แล้วคือไงต่อให้เล่นจนจบ ว่าแต่เพื่อนเราอยู่ไหนวะมันก็รู้ไหมเพื่อนเราเป็นยังไงนะ
เป็นตัวบอมอะบอม
ทำไมมันเล็งไปที่นั่นคนเดียวอะ เราต้องขอหาสตรงศัตรูก่อน
พี่รุธเขาไม่รู้อ่ะว่าจะเปลี่ยนซีซั่นแล้วอ่ะ
เพราะพี่รุธไม่ได้ลงคลิปรอก่อนดิเผื่อพี่รุธเขาอาจจะลงคลิป
เนี่ยบอมอ่ะตัวเนี้ยแหละบอมเนี้ย ช่องนี้ชื่อว่าอะไรนะ อาแม่ ช่องนี้ชื่อว่าอะไร
อินแชทเอ้า หา What? ทำไมต้องฆ่ากูด้วย กูกำลังหาเพื่อนกูอยู่ มันบั๊กอะไรอ่ะ ทำไมทุกคนอยู่นิ่งหมด ยกเว้นกูวะ กูซิสัตซิสัต เอ้าทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะ ตีทำไมอ่ะ
เพื่อนกำลังจะหลัง
แต่เพื่อนล้างแค้นไม่ได้เพราะมันเป็นเพื่อนกัน
ไม่เพื่อนอยากจะ
ทำไมคนอื่นมันอยู่นิ่งกันหมด มันเหี้ยมาก หรือว่าเราต้องไปตายเพราะน้ำวะ หรือว่าเรา